วันนี้ฟ้าครึ้มครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือโอกาสเก็บภาพความก้าวหน้าของนาแต่ละรูปแบบมาฝากครับ เริ่มตั้งแต่ นาน้ำขัง ซึ่งเป็นรูปแบบเดิมที่เกษตรกรนิยมใช้กัน ก็คือขังน้ำไว้ในแปลง ตั้งแต่เริ่มปักดำครับ ข้าวเริ่มตั้งตัวได้ ขังไว้ในแปลงจนกระทั่งเก็บเกี่ยว การแตกกอจะไม่ดีครับ ถึงวันนี้ครับ ถึงวันนี้ ห้า สัปดาห์พอดี ครับเปรียบเทียบจะเปรียบเทียบให้เห็นครับ ระหว่างนาน้ำขัง นาเปียกสลับแห้ง และก็นาหวานน้ำตม ครับนี่คือ ลักษณะครับของ นาน้ำขัง การแตกกอจะไม่ดี ข้าวจะไม่ค่อยแข็งแรงครับ บางจุดนั้นเป็นโรค ครับต้องฉีดยาต้องคุมให้ดี อีกส่วนหนึ่งครับ การขังน้ำไว้อย่างนี้ครับ จะทำให้เกษตรกรสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย เริ่มตั้งแต่เรื่องน้ำครับ ใช้น้ำเยอะครับ ใช้น้ำเยอะ พันห้า ครับ บางทีหลุดไปถึง สองพัน เลย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ ครับ ถ้าทำเซฟหน่อย ดูคันนาให้ดีก็อาจจะราว พันสอง ครับ อยู่ราวๆ พันสอง ก็ถือว่าเยอะครับ ถ้าเทียบกับนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งนอกจากจะเปลืองน้ำครับ เปลืองค่าสูบ เปลืองค่าใช้จ่าย และก็เปลืองปุ๋ย เพราะการขังน้ำไว้ในแปลงอย่างนี้ครับ จะทำให้เกษตรกรนั้น อัตราการใช้ครับ ประสิทธิภาพการดูดปุ๋ยไปใช้จะไม่ดี ปุ๋ยจะสูญเสียไปกับการระเหิดระเหย เนื่องจากจุลินทรีย์ที่อยู่ในนาข้าว ครับเขาจะดึงออกซิเจนครับจาก ปุ๋ย ครับจากปุ๋ยของเรา แล้วก็ปลดปล่อยออกมาเป็นก๊าซมีเทน เป็นก๊าซเรือนกระจกสาเหตุของโลกร้อน นั่นก็คือนาน้ำขังแบบนี้ครับ นอกจากจะเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ย ยังก่อให้เกิดปัญหาโลกร้อน แถมข้าวแตกกอไม่ดี ผลผลิตต่ำครับทีนี้มาดูครับ เรามาดูนาเปียกสลับแห้งที่อยู่คู่กัน เราทำคู่กัน ให้เกษตรกรได้เห็นครับทำร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำ ฝั่งนี้ครับเป็นนาเปียกสลับแห้ง ทีนี้มาดูแปลงเปียกสลับแห้ง จะมีอยู่ทั้งหมดสามแปลงด้วยกันครับ สภาพดินส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดินร่วนปนทราย ซึ่งจะเริ่มสลับแห้งตั้งแต่สัปดาห์ที่สาม ถามว่าเราจะเริ่มสลับแห้งได้ตอนไหน ครับเราสังเกตได้หลายส่วนด้วยกันหนึ่งครับสังเกตจากต้นข้าว ถ้าต้นข้าวใบข้าวของเราสามารถที่จะกันแสงแดด คือป้องกันไม่ให้แสงแดดส่องถึงพื้นดินได้สัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับ ก็ถือว่าเริ่มใช้ได้ ส่วนที่สองคือสามารถคลุมหญ้าครับคลุมหญ้าคลุมวัชพืชได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิ่งถ้าเกิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ยิ่งดีครับ คือไม่มีหญ้าในแปลงเลย อาจจะมีบ้างเล็กน้อยก็ได้ครับ ถ้าเป็นหน่อเล็กๆครับเราสามารถที่จะเริ่มสลับแห้งได้เลย เพราะว่าถ้าต้นข้าวรวบรากคุมวัชพืชได้ครับ เขาจะโตช้าครับไม่ต้องห่วงครับ ต้นข้าวเราสูง สามสิบ สี่สิบ เซนครับ แต่ต้นหญ้าสูงประมาณสักเซนสองเซนไม่ต้องห่วง เขาตามข้าวเราไม่ทันแน่นอน ทีนี้ครับเทคนิคการสลับแห้งอ้าวมาดูต่อครับว่าเราจะสลับแห้งยังไง คือเริ่มตั้งแต่เราขังน้ำครับ เราเติมน้ำสัปดาห์ที่สองครับ รักษาระดับน้ำในแปลง มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสัปดาห์ที่สามครับ ประมาณสักห้าเซนบ้าง สิบเซนบ้างครับ แล้วแต่ครับดูตามความเหมาะสม จากนั้นครับเราปล่อยให้ระดับน้ำในนาเราต่ำลงเรื่อยๆ ก็คือปล่อยให้น้ำค่อยๆแห้งลงครับค่อยๆแห้งลง ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ราวๆสักหนึ่งสัปดาห์ครับ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ครับ จากห้าเซนนี้ก็ระดับน้ำเขาจะเป็นศูนย์ก็คือน้ำแห้งครับ พูดง่ายๆก็คือน้ำแห้งภายในหนึ่งอาทิตย์ จากนั้นครับเราปล่อยให้ดินแห้งอ่าต่อไปเป็นดินแห้งครับ ก็คือปล่อยให้ระดับน้ำต่ำกว่าผิวดินเรื่อยๆครับจากศูนย์ครับ ต่ำกว่าผิวดินลงหนึ่งเซนสองเซนสามเซนไปเรื่อยๆ ซึ่งในแปลงนี้ครับปรากฏว่าเราใช้เวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ครับหนึ่งสัปดาห์ระดับน้ำจะต่ำกว่าผิวดินครับหนึ่งสัปดาห์ระดับน้ำจะต่ำกว่าผิวดินอยู่ราวๆสิบถึงสิบห้าเซนครับถือว่าลดไวสิบถึงสิบห้าเซนหนึ่งสัปดาห์น้ำต่ำกว่าผิวดินสิบถึงสิบห้าเซนแต่แต่ที่น่าสังเกตครับดินร่วนปนทรายตอนแรกคิดว่าถ้าระดับน้ำต่ำกว่าผิวดินสิบห้าเซนเขาน่าจะเหี่ยวช่วงบ่ายๆสดชื่นเช้าเหี่ยวบ่ายแต่ปรากฏว่าในแปลงทั้งสามแปลงครับระดับน้ำต่ำกว่าผิวดินสิบห้าเซนต้นข้าวเขายังสดชื่นทั้งเช้าและบ่ายไม่ได้แสดงอาการเหี่ยวก็เลยปล่อยอีกครับปล่อยให้สลับแห้งก็คือปล่อยให้ดินแห้งต่ออีกจนกระทั่งถึงสัปดาห์ที่ห้าครับซึ่งถ้าเราเช็คดูครับระดับน้ำต่ำกว่าผิวดินสิบห้าถึงยี่สิบเซนเลยแต่ข้าวยังอยู่สบายครับสดชื่นวันนี้ครับวันนี้ห้าสัปดาห์พอดีเติมน้ำเราเติมน้ำแปลงนี้เป็นแปลงแรกครับเติมที่ระดับห้าเซนเป็นที่น่าตกใจครับเป็นที่น่าตกใจพอเราเติมน้ำแค่นั้นแหละครับเหมือนเขาเบ่งกล้ามเลยการแตกกอความสดชื่นเกิดขึ้นทันทีครับเกิดขึ้นทันทีไวมากๆครับพอเติมน้ำเหมือนกับเขาได้เก็บกดกดดันครับให้เขาอยากกินน้ำอยากกินปุ๋ยอยากจะแตกกออยากจะแตกรากพอเราเติมน้ำใส่ปุ๋ยแค่นั้นแหละครับแค่ไม่ถึงครึ่งวันความสดชื่น ดูครับ โอ้โห งามมากๆครับ งามมากๆ แค่ไม่ถึงไม่ถึงวัน ซึ่งก็จะเก็บความก้าวหน้าครับ เก็บความสดชื่น เก็บการแตกกอมาฝากเพื่อน เรื่อยๆครับ ซึ่งเราจะเติมน้ำอยู่ที่ ห้าถึงสิบ เซน จากนั้นครับเราก็จะปล่อยให้เขาแห้งไปเรื่อยๆครับ น่าจะอยู่ราวๆสักสัปดาห์ที่หก แบบน้ำน่าจะ ถึงผิวดินแล้วก็จะเป็นการสลับแห้งครั้งที่สอง ครับก็ถือโอกาสเก็บคลิป เก็บความก้าวหน้าฝากเพื่อนๆครับ นาเปียกสลับแห้ง แต่ที่ต้องระวังครับ ระวังพอเราเติมน้ำครับ เราเติมปุ๋ย เติมปุ๋ยแบบแม่นยำครับ ตรวจวัด เอ็น พี เค สักหน่อยหนึ่ง เติมน้ำเติมปุ๋ยต้นข้าวเขาจะเจริญงอกงาม มีกลิ่นหอม ยั่วยวนศัตรูของต้นข้าว ไม่ว่าจะเป็นแมลงเป็นเพลี้ยครับ จะต้องระวังให้ดี หลังจากเติมน้ำใส่ปุ๋ย ถ้าเป็นไปได้ครับ เราฉีดยา ฉีดยานิดนึงครับ ทุกวันนี้ต้องอาศัยยาเข้ามาช่วย ฉีดยาป้องกันแมลง ป้องกันเพลี้ยครับ เพื่อให้ต้นข้าวของเรานั้นมีสุขภาพที่ดี ให้ผลผลิตที่ดีแก่เกษตรกร